หลังจากที่ทำการประกอบท็อปวางโซฟาเอาไว้แล้ว วันนี้ก็จะมาทำการติดตั้งสำหรับท็อปวางโซฟาอันใหม่ของร้านทำเล็บนะครับขั้นตอนแรกก็จะทำการรื้อท็อปวางโซฟาอันเก่าออก ซึ่งชุดเก่าเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ใช้พื้นที่เยอะนะครับทำการถอดตั้งแต่ระบบท่อระบบไฟของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับทำการถอดชุด
ครับ
accessory ออกให้หมด แล้วก็ทำการถอดท็อปไม้และชิ้นส่วนต่างๆ ออกด้วยสว่านไขควงมาสรุรุ่น เอส ซี ดี เอส สองหนึ่งศูนย์ ที่ต้องบอกเอาไว้เผื่อพี่ๆนะครับที่ท่านใดอยากจะไปตำเอามาไว้ใช้งานนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ทำการยกท็อปไม้วางโซฟาอันใหม่เข้ามาวางในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับและด้วยขนาดของท็อปอันใหม่เนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมาะสมในเรื่องของการใช้งานที่แบ่งเป็น สอง part นะครับพร้อมกับขนาดที่เหมาะสมกับของพื้นที่ในร้านเนี่ยก็จะทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าเดิม พร้อมกับที่จะทำให้ระยะระหว่างท็อปโซฟากับตัวท็อปอ่างล้างเท้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมใช้งานได้สะดวก แล้วก็ทำให้ลูกค้านั่งทำเล็บได้สบาย ส่วนช่างทำเล็บก็ใช้งานทำเล็บได้สะดวกมากขึ้นนะครับหลังจากนำท็อปวางโซฟาชุดใหม่มาวางไว้เรียบร้อยนะขั้นตอนต่อมาก็เป็นการติดตั้งชุด accessory นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบท่อน้ำดีน้ำเสีย ระบบไฟที่มาใช้กับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับการเจาะนำที่จะเอาท่อมุดเข้าไปในตัวท็อปไม้ของตัวอ่างล้างเท้าเนี่ยจะใช้เป็นดอกพายขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับทำการเจาะใส่ร่วมกับสว่านมาสรุรุ่น เอส ซี ดี เอส สองหนึ่งศูนย์ นะครับก็จะทำการเจาะรูเพื่อที่จะนำท่อน้ำขนาด หนึ่ง นิ้วและ หนึ่งทับสอง นิ้วมุดเข้าไปในตัวท็อปของอ่างล้างเท้าสำหรับการใช้งานสว่านไขควงมาสรุรุ่น เอส ซี ดี เอส สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยกำลังเครื่องเขาเหลือๆเลยนะครับจากสเปคที่เขาแจ้งมาเนี่ยพร้อมกับแรงบิด หกสิบ นิวตันเมตรเนี่ยแต่สำหรับการใช้งานในลักษณะนี้ถือว่าเกินตัวเลยนะครับต่อไปก็จะทำการเดินท่อน้ำนะผมจะติดตั้งคู่ขนานไปกับตัวไม้ท็อปเลยนะครับเพราะว่าจากตอนแรกที่ตั้งใจว่าจะเอาตัวท่อเนี่ยไว้ด้านในนะครับแต่ด้วยที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการรั่วซึมหรือการซ่อมการ service เนี่ยครับมันยากก็เลยเอามาแอบไว้ตรงมุมอับด้านข้างดีกว่าในกรณีที่จะต้องซ่อมบำรุงหรือมีปัญหาขึ้นมาก็จะได้เข้ามาแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากติดตั้งท่อน้ำเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการนำอ่างล้างเท้านะมาวางไว้บนตัวท็อปแล้วก็ต่อสายน้ำใช้งานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองเปิด test ดูจุดต่อว่ามีการรั่วซึมหรือไม่นะครับตอนต่อมาก็ทำการติดตั้งระบบไฟพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นที่จะทำให้ลูกค้าสามารถแช่เท้าน้ำอุ่นได้แล้วก็ทำการติดตั้งเบรกเกอร์กันดูดเพื่อความปลอดภัยป้องกันไฟรั่วไฟช็อตนะครับทำการจัดเก็บสายไฟใส่ท่อเฟกให้ดูเรียบร้อยเพื่อความสวยงามแล้วก็ปลอดภัยนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาทำการทดสอบระบบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำโดยการเปิดน้ำให้ไหลผ่านทั้งน้ำเย็นน้ำอุ่นนะครับตรวจสอบแรงดันแล้วก็การระบายน้ำทิ้งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าการไหลของน้ำเสียเนี่ยเขาออกได้ดี แล้วก็น้ำที่ไหลเข้าเนี่ยเขามีการไหลที่ดี ตรวจสอบจุดรั่วอีกครั้งนะครับว่ามีการรั่วซึมไหมเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งท็อปไม้วางโซฟาแล้วก็อ่างล้างเท้าสำหรับร้านทำเล็บตอนนี้ร้านก็พร้อมเปิดให้บริการนะครับกับพื้นที่ภายในร้านที่ดูกว้างขวางขึ้นยังไงขอฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ